วัดก็คือกันกับบ้าน แต่จะแตกต่างกันก็ด้วยการจำกัด พวกอารมณ์ต่างๆ จำกัดความคิด จำกัดคำพูด เราคิดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ เราพูดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ อะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ อะไรก็ตามที่มันจะนำความสุขมาให้เรา เราก็พูดตั้งแต่สิ่งนั้น คิดตั้งแต่สิ่งนั้น อย่างเราตั้งต้น โดยการเตรียมตัว การเตรียมตัวที่จะเดินทาง เพราะเราเป็นนักเดินทาง เราจะต้องเตรียมเสบียงอาหารที่จะติดตัวเราไป ถ้าหากเราไปข้างหน้า เราไม่ได้เตรียมตัว เราไม่มีเสบียงอาหาร หรือไม่มีที่พักผ่อนหย่อนใจ เราก็ไปด้วยความยากลำบาก ถึงแม้เราเดินทางไปถึงแล้ว แต่เราไม่มีของใช้ อย่าง ไปนอน ห้องขังยุง มุ้งลวดอยู่ แต่มันเปิดเข้าเปิดออกตั้งแต่คนมันก็ยังเข้าไปได้ มันก็ไปขังยุงกัดเจ้าของแล้วบัดนี้ นั่นเพราะเราไม่ได้เตรียมตัว เราไม่ได้เอาเต็นท์ไม่ได้เอากดไป วันนี้เขาก็นอนกันหมดแล้วกว่าเราจะไปถึง ก็นอนกันหมดแล้วเราจะไปกวนเขาก็ไม่ได้อีก จะไปหาเต็นท์ก็ไม่ได้อีก เอา นอนไล่ยุงอยู่เมื่อคืนนี้ ไล่ไปไล่มาเดี๋ยวมันง่วงมันก็หลับเอง วันก่อนนั้นก็ไปนอนไล่หนู หนูก็กัด นั่นคือไม่ได้เตรียมตัว ถ้าเราเตรียมตัวไปแล้วบัดนี้เรามีข้าวของทุกสิ่งทุกอย่างป้องกัน ทุกอย่าง เราพร้อมที่จะ ไป ถึงแม้เราพร้อมที่จะไปเราเดินทางไป เราก็ต้อง มีเสบียงอาหาร มีที่พักพิงมีทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเรายังจะต้องเดินทาง ฉะนั้นเราไปถึงจุดหมายปลายทางที่ไหนก็ตามเรามีของพร้อมที่จะใช้งาน อาหารการกินแล้วก็มีพร้อม นั่นคือเราเป็นนักเดินทางที่ มีความสุข ถึงแม้เราจะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง แต่ ไปถึงเป้าหมายแล้ว มันก็สะดวกสบายของมันเอง ไม่ยาก เราจะเดินทางอยู่ล่ำไป เราจะต้อง ซ่อมแซมตัวเองด้วย จิตตภาวนา คือเรามีความบกพร่อง เราอย่าไปเข้าใจว่าเราไม่มีความบกพร่องนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเรามีความบกพร่องอยู่ทั้งหมด ทั้งร่างกายและจิตใจมีความบกพร่อง หิวโหยอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไรมันบกพร่อง มันขาดอยู่ตลอดเวลา ทั้งร่างกายและจิตใจ มันขาด ขาดอะไรก็คือขาดความดี ที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ ความดีเรายังไม่เต็มที่ ความสุขเรายังไม่เต็มที่ เราจะต้องแสวงหาความสุขให้เต็มที่ ว่าไม่ได้อาจารย์ศรีพูดแล้วเสียงมันอยู่ไกลไปไกลไปมันจะหลับให้ได้ เอาพูดแค่นี้นะไปเลิกกัน